สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นับถอยหลังอีกบ่กี่มือพี่น้องนะครับ เลขก็จะออกแล้วงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของปูสามแปดนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันในคลิปนี้นะครับบ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปูเลยนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปพร้อมๆกันอ่าขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผมข้างๆกันเนี่ยพี่น้อง ทางทีมงานใดกรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับผมงวดที่ผ่านมาของปูก็หลุดไป วันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับ มาชมกันใหม่พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งนะครับ ปูสามแปดไหมานะครับ เป็นชุดมาครบนะครับเลขวิ่งเลขจับคู่นะครับแล้วก็มีเลขดับนำพี่น้องนะครับ เลขดับนี้ปูดับให้ตามสูตรคำนวณนะครับ ผมกองฉลากไม่มีดับนะครับนะครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ปูสามแปด นะครับ งวดวันที่หนึ่ง ครับเดือนแปดนะพี่น้องสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด มาครบบนนะครับ มีหกตัวพี่น้องนะครับของปู สองสามสี่ เจ็ด เก้าศูนย์นะครับ คันผู้ใดบ่มักตัวที่ปูจับคู่นะครับ เอาชุดมากครบบนของปูไปจับคู่ใดได้พี่น้อง นะครับผม คันตรงใจโดนใจนะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่า ปูให้เลขวิ่งมา วิ่งที่เก้านะครับ บน วิ่งเก้านะครับผม หลักร้อยผู้ให้ สี่นะครับ หลักร้อยสี่ ปูสี่จับในหลักพี่น้องให้นะครับ แล้วก็ จับคู่ให้นะครับสองตัวก็คือสองเก้า กับสองเจ็ดพี่น้องนะครับ เอาหลักร้อยใส่ก็จะมีสี่ สองเก้านะครับกับสี่สองเจ็ดพี่น้องแต่ว่าปูให้เขียนแค่ สี่สองเก้าเท่านั้นนะครับ เม็ดเดียวชุดเดียวชุดตามตัวที่ปูให้มานะครับคันผู้ใดอยากเอา สี่มาใส่สองเจ็ดก็ได้พี่น้องเป็นสี่สองเจ็ด ส่วนเลขดับบนอันนี้ดับบนได้พี่น้องนะครับ ดับบนตามสูตรคำนวณ หนึ่งไม่มาทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยนะครับ ปูดับให้พี่น้อง เพื่อผู้ใดอยากเอาไปลดต้นทุนนะพี่น้องเนาะ ดับตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับกองฉลากไม่มีดับพี่น้อง อันนี้เป็นชุดบน นะครับผม ส่วนชุดล่าง นะครับปูไหมา มาครบ ล่าง มีห้าตัวพี่น้องนะครับผม ห้า แปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้าตัว จับคู่ให้นะครับ สองคู่สองชุด นะครับผม มี เก้าหนึ่งกับเก้าห้า เก้าหนึ่งกับเก้าห้า อ่านี่คือสองคู่สองชุดเลขวิ่งปูก็ให้เก้าคือเก้าพี่น้องนะครับปูให้วิ่งเก้าบนเก้าล่างเลยตัวนี้นะครับผม วิ่งที่เก้านะครับ ส่วนเลขดับล่างนะครับพี่น้อง ดับล่าง ดับล่างสี่ นะครับพี่น้องตอนนี้สี่กำลังมาแห้งปูดับให้นะครับผม กองฉลากไม่มีดับนะครับผมดับตามสูตรคำนวณเท่านั้น บ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สามแปด นะครับแต่คันผู้ใดอยากได้แบบชุดเต็มนะครับก็เอาชุดมาครบของปู่ไปจับคู่ได้พี่น้องนะครับมาครบบนมีหกตัวมาครบล่างมีห้าตัวนะครับถ้าบ่มากบ่ชอบตัวที่ปู่จับคู่ให้นะครับสองเก้ากับสองเจ็ดนะครับผมก็เอาอยู่ในนี่ไปจับคู่เลยเลยพี่น้อง นะครับอาจจะตรงกับเลขดังหลายๆสำนักนะครับถ้าเราจับคู่ได้นี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับชุดบน นะครับผม ส่วนชุดล่างนะครับมาครบห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับปูจับให้เก้า หนึ่งกับเก้า ห้า นะครับผมแล้วก็มีตัวที่น่าจับตามองอยู่ในนี้อีกหลายๆตัวพี่น้อง นะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักชอบจังไหนก็จังตั้งใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขแนวทางของปู่สามแปดงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับปูไหมาวิ่งเก้าบนนะครับหลักร้อยสี่จับคู่ให้สองเก้ากับสองเจ็ดชุดสามตัวนะครับสี่สอง เก้า ดับบนทั้งหลักสิบหลักหน่วยอันนี้ดับบนอย่างเดียวพี่น้องนะครับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเลขดับของปู่สามแปดนะครับผมแล้วก็มาครบล่างนะครับมีหาแปดเก้าศูนย์หนึ่งให้วิ่งที่เก้าคือกันพี่น้องนะครับวิ่งเก้าบนล่างเลยครับผู้มั่นใจว่าเก้ามาแท้นะครับแล้วก็จับคู่ให้เก้าหนึ่งกับเก้าห้า สองคู่สองชุดนะครับคันผู้ใดอยากได้แบบหน่อยๆคู่หน่อยๆชุดนะพี่น้องนะนะครับดับล่าง สี่ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับอันนี้ปูดับให้ตามสูตรคำนวณเท่านั้นพี่น้องกองฉลากไม่มีดับนะครับผมแคปหน้าจอเลยนะครับขอบพระคุณทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางไม่กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผมกราบสาธุปู่สามแปดนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมนะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ฟูทุกคนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับฝากไว้นำเนาะพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอสั้นช็อตนะครับคันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขแบบเร็วๆไวๆสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอสั้นช็อตนะครับผมไม่เกินหนึ่งนาทีเห็นตัวเลขเลยนะครับผมและคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ในคลิปวิดีโอที่ดอลลาร์กำลังนำเสนออยู่ในตอนนี้พี่น้องนะครับผมแต่คันผู้ใดอยากรู้ว่าปูคุยยังกับทีมงานแน่สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานทุกท่านที่ไปถ่ายทำนะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ